ทำใจได้ก็ไม่เดือดร้อน ลูกรัก เวลาที่เราเกิดความทุกข์ เกิดความไม่สบายใจ หรือมีปัญหาชีวิตเกิดขึ้น วิธีแก้ที่ดีที่สุดซึ่งต้องทำให้ได้เป็นอันดับแรกก็คือ ทำใจ เราต้องทำใจให้ได้ก่อน แล้วค่อยๆคิดแก้ไขปัญหาต่างๆภายหลัง บางเรื่อง แค่พอทำใจได้เท่านั้น ทุกอย่างก็จบสิ้น ถ้าเรายังทำใจไม่ได้ก็ป่วยการที่จะมาคิดแก้ปัญหา อาจยิ่งแก้ยิ่งยุ่งก็ได้ วิธีทำใจก็คือตั้งสติให้ดี ผ่อนคลายอารมณ์เครียดลง พิจารณาให้ถ่องแท้ ทบทวนเรื่องที่เกิดขึ้นให้ดี สาวให้ถึงปมของเรื่อง มองให้เห็นความจริงว่า เรื่องหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นแก่เรา มีเฉพาะแก่เราคนเดียวเท่านั้นหรือว่าเกิดขึ้นแก่คนอื่น มีแก่คนอื่นด้วย คิดให้ถึงว่าคนอื่นเขามีเรื่องมีปัญหาอย่างเราไหม หนักหนาสาหัสกว่าเราไหม เรื่องอย่างนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของทุกชีวิต ใช่หรือไม่ ถ้าเราคิดทบทวนให้ถ่องแท้อย่างนี้ ก็จะมองเห็นความจริง และเมื่อพบความจริงด้วยตัวเองแล้วก็จะค่อยๆทำใจได้ เมื่อทำใจได้ เรื่องใหญ่ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แล้วเราก็จะสบายใจ เพราะสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยความคิด และสติปัญญาตนเอง ลูกเอ๋ย อันความทุกข์นั้นมันเกิดขึ้นในใจ ใจเราไปยอมรับและยึดมั่นไว้ ทุกข์จึงอาศัยใจเราอยู่อย่างสบาย แต่ใจเราเองกลับเป็นทุกข์ เพราะไปแบกทุกข์ไว้จนหนักอึ้ง ถ้าใจเราไม่ยอมรับไม่แยแส และไม่แบกมันไว้ ใจเราจะเป็นทุกข์ได้อย่างไร